ส่งวันไหนคะ เอาไปเด็กๆเด็กๆขึ้นอาคารลูกตามครูมาตามครูมา
เราจะทำการจำลองเหตุการณ์น้ำท่วมป่ากันครับ เพื่อแสดงให้เห็นถึงอันตรายจากน้ำป่า เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้การหนีขึ้นที่สูงของอาคารเรียนอย่างจริงจังในการรับมือกับสถานการณ์ได้ดีที่สุด
เด็กๆเดี๋ยวลองเช็คตัวเองสิลูกมีใครเป็นอะไรไหมคะมีใครได้รับบาดแผลอะไรไหม ไม่มีใครเป็นอะไรนะมีใครจะเป็นลมไหมคะ
เราได้หนีน้ำจากด้านล่างขึ้นเราขึ้นมาอยู่ที่สูงแล้วคราวนี้ตำแหน่งที่ปลอดภัยภายในอาคารที่เราเข้ามาขึ้นมาที่สูงแล้วเราจะอยู่ในตำแหน่งไหนน้ำมาทางซ้ายสิ่งที่มาทางน้ำคือท่อนไม้รากไม้มีมวลสิ่งสกปรกที่จะตามน้ำมาเราจะอยู่ที่ระเบียงพอระเบียงเสร็จเนี่ยภายในอาคารมาน้ำซัดมาจะพารากไม้ท่อนไม้หรือขยะสิ่งปฏิกูลมาอัดในภายในอาคารมีโคลนไหลเข้ามาทำให้เราเกิดกลไกบาดเจ็บที่เราปลอดภัยคือเราควรจะอยู่ที่ระเบียงด้านนอกที่มันปลอดโปร่ง ที่สามารถเอาตัวรอดจากภายในได้ไม่ไปติดอยู่ภายในห้องถ้าเราอยู่ตรงระเบียงเนี่ยเราสามารถขอความช่วยเหลือจากด้านนอกได้คนอื่นมองเห็นเด่นชัดถ้ายังอยู่ภายในห้องมันจะเป็นการปิดตัวเองและขังตัวเองจะทำให้เรารอดยากมากขึ้น
การเรียงแถวเพื่อเดินลุยน้ำเพื่อช่วยเหลือกันเป็นอีกวิธีที่ดีและควรเรียนรู้ไว้ครับในกรณีที่ต้องการผ่านจุดน้ำที่ไหลแรงเพื่อช่วยเหลือกันแบบกลุ่มและช่วยเด็กเล็กได้ด้วย
เมื่อกี้เราเป็นการอพยพใช่ไหมภายในอาคารเราอยู่ในอาคารที่เราสอนอยู่แล้วเราขึ้นชั้น2คือเราให้หนีจากภัยใช่ไหมขึ้นชั้น2ให้ปลอดภัยคราวนี้ถ้าเกิดเราอยู่ภายนอกอาคาร ไม่มีอะไรกำบังเราใช่ไหมจากกระแสน้ำลงมาจากเทือกเขา เราอยู่ฝั่งนี้เราทำกิจกรรมอยู่แล้วเราต้องฝ่าเพื่อ ขึ้นชั้น2อย่างปลอดภัยมีกระแสน้ำอยู่ระดับหัวเข่าไม่ใช่ระดับสูงมากคือเราสามารถแหวกได้แต่น้ำมีกระแสเราไม่สามารถยืนด้วยคนเดียวได้มันก็จะล้มใช่ไหมพัดตามกระแสน้ำเราจะทำเป็นสามเหลี่ยม เพื่อเป็นการแหวกกระแสน้ำแล้วเราค่อยๆ กระเถิบข้างไปหันหน้าสู้กระแสน้ำ ทำฐานเราอยู่จำนวนเยอะแผ่ออกข้าง เหมือนคนหน้าเป็นคนนำนี่ก็เกาะไหล่จับเอวใช่ไหมก็ลองมองภาพว่ากระแสน้ำมาสูงถูกไหมแล้วค่อยเดินเลาะข้างไปแหวกข้างไปเดินเลาะข้างไป คือกระแสน้ำเลาะข้างไปเลียดเท้าอ่ะเวลาอยู่ในน้ำอ่ะเราจะไม่ได้ยกอยู่แล้วเพราะมันยกเท้าไม่ได้มันต้องยึด ฐานเราให้มั่นคงที่สุดแล้วเราก็เลาะไปเรื่อยเพื่ออยู่จุดที่เราปลอดภัยแล้วเราก็ขึ้นบนตัวอาคาร อันนี้เป็นกรณีที่ไม่มีอุปกรณ์หรือกระแสน้ำเชี่ยวระดับหนึ่งแต่ถ้าระดับน้ำสูงมากเราก็หลบในที่ปลอดภัยก่อน ดีกว่า